สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมล่างดาวกันอีกครั้งนะครับ และสำหรับคลิปนี้ครับ ข่าวอัปเดตซุบซิบก็กลับมาอีกแล้ว แล้วล่าสุดเนี่ยวันนี้นะครับสดๆร้อนๆในช่วงเช้า ข้อมูลเวอร์ชัน สี่จุดศูนย์ Beta เนี่ยเหมือนว่ามาแล้วเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกมาแล้วนะครับ ที่สำคัญเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้เห็นท่วงท่าของทั้งเหยากวง แล้วก็น้องสปาซี่กันแล้วด้วยนะ ซึ่งบอกเลยว่าเด็ดมากครับ เด็ดทั้งคู่เลยนะ โดยเฉพาะสปาซี่เนี่ยเป็นอะไรที่โดนใจผมมากนะครับสำหรับข้อมูล Beta สี่จุดศูนย์ มาเนี่ยก็แน่นอนว่ามันเยอะมากเพื่อนๆ เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะค่อยๆทยอยทำเป็นคลิปสรุปเป็นเรื่องๆให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับในส่วนของข้อมูล skill ตัวละครเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมขอพยายามไปอ่านทำความเข้าใจเพิ่มก่อน เพราะตัวละครทั้งสองตัวเนี่ยมันเป็น mechanic ใหม่นะครับ เพราะงั้นคลิปนี้เนี่ยก็เลยจะเป็นคลิปข้อมูล Relic เซตใหม่นะครับสองเซตกับ buff ตัวละครเก่าอย่าง Sparkle แล้วก็เจ๊หงดำหรือว่าแบ็กสวอนนะครับแล้วการ buff ตัวละครครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่ามัน buff ได้โหดมากกว่า buff รอบแรกแบบเยอะมากเพื่อนๆ โดยเฉพาะน้อง Sparkle นะครับ แทบจะเรียกได้ว่ายกเครื่องปิดจุดอ่อนของน้องทั้งหมดเลยนะ ใครที่เปิดไว้เนี่ยบอกเลยว่าได้ปัดฝุ่นเอากลับมาใช้เป็นตัวหลักแน่นอนนะครับ และก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาคลิปในวันนี้ครับ ผมก็ต้องบอกเพื่อนๆเหมือนทุกครั้งนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดมันอาจจะเกิดขึ้นจริง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับ เพราะงั้นอย่าเชื่อทั้งหมด ก็ถ้าเข้าใจตรงกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของคลิปนี้กันเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะขอเริ่มจาก Relic เซตใหม่ก่อนแล้วกัน ซึ่งจากที่ผมดูนะ ใครที่จะเปิดตัวละครใหม่นะครับ น้องสปาซี่ แล้วก็เหยากวงเนี่ย เพื่อนๆยังไม่ต้องฟาร์มเลยนะไอเซตสี่ชิ้น ไปรอฟาร์มเซตใหม่ครับ เพราะที่มันมาใหม่สองเซต เหมือนว่าจะเป็นของทั้งสองตัวนี้เลยนะ แต่ตรงนี้ยังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องรอพวกเหล่า tester มาทดสอบให้เราดูกันอีกทีหนึ่งนะ ก็สำหรับเซตแรกครับ มันจะเป็นชื่อเซต Ever Glorious Magical Girl หรือถ้าพูดภาษาไทยก็น่าจะเป็นเซตสาวน้อยเวทมนต์นะครับ ถ้าใส่ สอง ชิ้นเราจะได้ crit damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนถ้าใส่ สี่ ชิ้นนะครับ มันจะทำให้ damage ปิติสุขของผู้สวมใส่ และ Memo Sprite ไม่สนพลังป้องกันของเป้าหมายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ครับ และทุกๆ ห้าพัน ลายที่มันจะเป็นเอฟเฟกต์ใหม่ของผ่านปิติสุขนะครับ ก็จะทำให้ damage ปิติสุขของผู้สวมใส่และ Memo Sprite ไม่สนพลังป้องกันเพิ่มเติมอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์โดยจะสามารถเก็บ stack ได้สูงสุดอีก สิบ stack หรือว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งเซตนี้นะ ถ้าให้เดาเนี่ยน่าจะเป็นของสปาซีเพื่อนๆ แล้วก็ถัดมาครับเซตที่สองนะครับ Diviner of Distant Reach นะครับสำหรับเซตนี้เนี่ยน่าจะเป็นของเหยากวงครับ ถ้าเราใส่ สอง ชิ้นนะครับ จะได้ speed เพิ่ม หกเปอร์เซ็นต์ส่วนถ้าใส่ สี่ ชิ้นนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้ ถ้า speed ของผู้สวมใส่มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ จะเพิ่ม crit rate ของผู้สวมใส่ได้ สิบ หรือ สิบแป ปดเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งเมื่อผู้สวมใส่ใช้ skill ปีติสุขครั้งแรกของการต่อสู้ มันจะช่วยเสริมพลังปีติสุขของพวกพ้องทั้งหมดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยความสามารถนี้เนี่ยจะไม่สามารถ stack ได้นะ เอาจริงๆนะครับ จากที่ผมบอกว่าเซตนี้เป็นของใครเนี่ย ผมไม่ได้อ่านแค่ความสามารถเซตนะ คือผมดูจากรูปด้วยเพื่อนๆ เพราะว่าเซตสาวน้อยเวทมนต์เนี่ยมันก็แบบเป็นธีมสาวน้อยเวทมนต์เลยนะ ส่วนอีกเซตหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นธีมจีนครับ เพราะงั้นมันเลยน่าจะเป็นของนายพลเหยากวงนะ แล้วก็ยิ่งมาดูความสามารถเนี่ยมันก็ดูยิ่งใช่นะครับ แล้วก็ถัดมาครับจะเป็นข้อมูลในส่วนของการ buff ตัวละครนะครับ เริ่มจากน้อง Sparkle ครับ ก็สำหรับ buff ตัวละครนะครับ ผมก็จะเปรียบเทียบของเก่ากับของใหม่ด้วยนะ ว่ามันมีอะไรถูก add เพิ่มขึ้นมานะครับ เริ่มจากอย่างแรกท่าไม้ตายครับสำหรับ Sparkle นะครับท่าไม้ตายของเดิมเนี่ยมันจะสามารถ gen แต้ม skill ได้ สี่ แต้มนะครับ แล้วก็ buff ปริศนาลวงมันจะส่งผลนาน สอง turn ครับ ส่วนของใหม่ครับ โอ้โห บอกเลยอัปเกรดแบบโคตรโหดเพื่อนๆ เพราะของใหม่เนี่ยมันจะสามารถ gen แต้ม skill ได้เป็น หก แต้มนะครับ อีกทั้งยังมีความสามารถ Overflow แถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับความสามารถ Overflow คืออะไรนะครับ ใครที่มี Saber เนี่ยน่าจะเข้าใจนะ มันจะเป็นการ save พลังงานส่วนเกินเพื่อนๆ ซึ่งการทำงาน Overflow ของ Sparkle นะครับ เมื่อเราได้แต้ม skill เกิน max แต้ม skill ที่เรามีอยู่นะครับ โดยทุกๆแต้ม skill ที่เกิน มันจะทำให้น้อง Sparkle เนี่ยได้ buff หน้ากากมา หนึ่ง อันครับ และเมื่อเราจบ turn นะครับ ถ้าทีมของเรานะครับมีแต้ม skill น้อยกว่าแต้ม skill สูงสุดที่มีได้นะครับ Sparkle เนี่ยก็จะทำการเปลี่ยนแต้มหน้ากาก หนึ่ง อันที่มีให้เป็นแต้ม skill หนึ่ง แต้มครับ แล้วก็สุดท้ายครับไอ้ buff ปริศนาลวงจากเดิมที่ไม่มีผล สอง turn เนี่ยก็จะขยาย turn ด้วยกลายเป็น สาม turn ครับ โอ้โห บอกเลยว่าแค่ ulti เนี่ยเรียกได้ว่าอัปเกรดความสามารถเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะ ต่อมาอย่างที่ สอง พรสวรรค์ครับ ของเดิมเนี่ยทุกครั้งที่ฝ่ายเราใช้ skill หนึ่ง แต้มนะครับ สมาชิกทุกคนจะทำ damage ได้เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ผลของมันจะอยู่นาน สอง turn แล้วก็ stack ได้ สาม ครั้งนะครับ ส่วนพรสวรรค์ใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยเปลี่ยนแล้วเพื่อนๆ จากเดิมนะครับที่มันจะเป็น buff เพิ่ม damage ของฝ่ายเราใช่ปะมันจะกลายเป็นทุกครั้งที่ฝ่ายเราใช้แต้ม skill หนึ่ง แต้ม ศัตรูทุกตัวจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ อยู่นาน สอง turn นะครับ แล้วก็จะ stack ได้ทั้งหมด สี่ ครั้งครับ ต่อมาอย่างที่ สาม ability หนึ่ง นะครับสำหรับ ability หนึ่ง นะครับ ของเดิมต้องบอกว่ามันกากมากเพื่อนๆ เพราะว่าความสามารถเดิมนะครับ ก็คือเมื่อ Sparkle ทำการโจมตีปกติ น้องจะได้พลังงานคืนมา สิบ หน่วยนะครับ แต่ว่าของใหม่เนี่ยมีส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเมื่อสมาชิกที่ได้ buff crit damage boost จาก skill ของ Sparkle นะครับ พูดง่ายๆก็น่าจะเป็น skill E นั่นแหละ แล้วตัวละครที่ได้ buff ใช้แต้ม skill มันจะทำให้น้อง Sparkle เนี่ยได้แต้ม skill คืนมา หนึ่ง แต้มเพื่อนๆ เท่ากับว่า Sparkle ก็จะใช้ skill ได้ฟรีเลยนะครับ แล้วยังไม่จบครับ ability ที่สองเนี่ยก็มีการ buff ด้วย เพราะของเดิมเนี่ยมันเหมือนไม่มีประโยชน์อะแต่ว่าของใหม่เนี่ยดีเลย เพราะว่าเมื่อสมาชิกฝ่ายเรานะครับใช้ skill สาม แต้มขึ้นไปใน action เดียว มันจะทำให้การใช้ skill ครั้งต่อไปของ Sparkle ไม่เสียแต้ม skill ครับ เพราะงั้นถ้าเอา ability สอง มา combo กับ ability หนึ่ง นะครับ เท่ากับว่าน้อง Sparkle เนี่ย gen แต้ม skill ได้เพิ่มเติมด้วยนะ แล้วก็ต่อมาครับอย่างที่ ห้า ability ที่ สาม ครับ ของเดิมเนี่ยมันจะเป็น ability ที่จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังจะได้พลังโจมตีเพิ่มเติมตามจำนวนสมาชิกควอนตัมในทีมเรานะครับ โดยสูงสุดเนี่ยจะเพิ่มได้อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถ้าทีมเรามีควอนตัมสี่เท่ากับว่าจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ แต่ว่าของใหม่เนี่ยปรับมาให้ใช้งานได้กับทุกทีมแล้วเพื่อนๆ เพราะว่าของใหม่นะครับน้อง Sparkle จะสามารถ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แบบไม่มีเงื่อนไขแล้วครับ อีกทั้งสมาชิกที่ได้ buff จาก skill ของ Sparkle ยังจะได้ buff เจาะทุกธาตุเพิ่มเติมแถมไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ เรียกได้ว่าการ buff ครั้งนี้ของน้อง Sparkle เนี่ยแทบจะปิดจุดอ่อนทุกอย่างของน้องแล้วก็เสริมแกร่งให้อีกด้วยนะ แล้วก็ต่อมาในส่วนของเจ๊หงดำหรือว่า Black Swan นะครับสำหรับเจ๊หงดำหรือ Black Swan เนี่ยผมจะขอพูดแบบรวบลัดหน่อยละกัน เพราะว่าตัวละครนี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นนะครับ แล้วถ้าผมอธิบายรายละเอียดเยอะไปกลัวว่ามันจะผิดพลาดนะ ก็เริ่มจากอย่างแรกครับท่าไม้ตายของเจ๊หงดำนะครับ ของเดิมศัตรูจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นใน turn ของตัวเอง สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยใน turn ของตัวเองในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงเฉพาะ turn ศัตรูนะ ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดอ่อนของเจ๊หงดำนะครับ เพราะงั้นของใหม่เนี่ยทีมงานเขาก็เลยปรับให้แบบง่ายเลย ก็คือศัตรูเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยผมมองว่ามันส่งผลค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าการที่ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้นเนี่ยหมายความว่าทีมเราเนี่ยก็จะทำ damage ได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับความศักดิ์สิทธิ์หรือว่า Arcana นะครับ ภาษาไทยผมไปดูมาแล้วมันเขียนว่าความศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าของภาษาอังกฤษเนี่ยจะใช้คำว่า Arcana นะ หลังจากที่มันระเบิดแล้วเนี่ยมันจะไม่โดน reset เป็นหนึ่งแล้วเพื่อนๆ แต่ว่าจะโดนหักครึ่งหนึ่งแทนครับ ต่อมาอย่างที่ สาม ก็ยังคงอยู่กับ Arcana หรือว่าความศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ เพราะของใหม่นะครับมันจะสามารถเก็บเกิน ห้าสิบ ได้แล้วเพื่อนๆ เพียงแต่ว่าส่วนที่มันเกินเนี่ยมันจะถูกปรับ reset ให้เหลือ ห้าสิบ หลังจากที่สร้าง damage ครับ แล้วก็สุดท้ายอย่างที่ สี่ ครับ damage จากความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันจะไม่สนพลังป้องกันของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆ ก็สำหรับเจ๊หงดำนะครับ บอกได้เลยหลังจากที่ดูความสามารถ buff มาใหม่แล้วนะ มันน่าจะทำให้เจ๊หงของเรานะครับ ช่วย boost damage ให้กับทีมได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวละครของเจ๊เองน่าจะทำ damage ได้เยอะขึ้นพอสมควรด้วยนะ ใครที่เป็น main เจ๊หงนะครับ ตรงนี้ผมว่าเพื่อนๆอาจจะต้องรอดู gameplay เพิ่มเติมนะ ว่ามันแบบจะโดดมากกว่าเดิมขนาดไหนนะครับอ่ะโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ เกี่ยวกับ Relic เซตใหม่ทั้งสองเซต แล้วก็ความสามารถ buff ตัวละครเซตที่สองนะครับ อย่างน้อง Sparkle แล้วก็เจ๊หงดำ ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。